สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ จะเป็นกล่องแบบนี้ แล้วดึงออกมาเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วทุกคนชอบถามกันเข้ามาว่าสายตัวนี้เขาเสียบกันยังไง เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใส่สายให้ดูเลยนะคะ นี่ด้านขั้วนะคะขั้วที่เป็นขั้วชาร์จนะคะ ให้ใช้ตัวที่มีปุ่มสีเงินแบบนี้เสียบเข้าไปเลย แล้วด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะอยู่ด้านหลังตัวที่เป็นปุ่มๆตัวนี้นะคะ แล้วเอาด้านเรียบนะคะ เสียบเข้าไป เสียบแบบนี้เลยค่ะ ดันเข้าไปได้เลย นี่ เห็นไหมคะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวยาวนะคะไซส์ยาวแบบนี้ที่มีรูช่องนะคะ เสียบเข้าไปเหมือนกันเลย เสียบเข้าไปเลยค่ะ แล้วลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้แปลกประหลาดหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่มันเป็นดีไซน์ของเขานวัตกรรมใหม่นะคะ เราต้องสอดนี่วิธีใส่นะคะ สอดสายเข้าไปด้านในเลย แล้วคล้องเขาเป็นแบบนี้ แล้วเขาจะได้ทรงที่ดีมาก แล้วก็ดันดันไว้ให้มันอยู่เป็นทรงแล้วใส่เป็นรูปลักษณ์ที่สวยงามนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับวิธีใส่สายค่ะ